วันนี้เราจะไป กำจัดเห็บหมัดให้เด็กๆ รู้สึกบ้านของเด็กๆเห็บหมัดจะเยอะขึ้นละ บ้านเด็กๆร่มรื่นนะเนี่ย เราก็จะไปโรยตาม พื้นที่นอนให้เด็กน้อย เห็บหมัดจะได้ไม่เยอะ เทรอบๆเสา บ้านของเด็ก ตามพื้นดิน ไข่เห็บเยอะแยะตามดิน หน้าฝน เห็บหมัดจะเยอะ โรยมันไปเลย ตายเรียบถึงรัง ฮ่า เสร็จแล้ว ตามพื้นดินนี่เห็บเยอะมาก แล้วก็เอาแป้งโรย ของอะไรเนี่ย Green Waste โรยตาม ตัวสุนัขก็ได้นะ ตามแมวตาม สัตว์เลี้ยง